แป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เด็กๆได้ยินเสียงครูชัดแล้วนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า
หน้าห้า หน้าไหนนะ
7ค่ะ หน้า57นะคะลูก
อืม
57นะคะ
นี่มีหนึ่งหนึ่ง
57 นี่ 5
บอกแล้ว ว่า
เสริมทักษะสองเหรอคะ สองหรือหนึ่งคะ
เล่มที่2ค่ะ
โอ้ เล่มที่สอง หน้าอะไรคะ หน้าห้า
57ค่ะ
7 ค่ะ
57
อุ้ยทำไมน้องนี่มีเรียนไม่ถึงนะคะ
อ๋อหน่วยนี้เป็นหน่วยฤดูหนาวนะคะคุณครูก็เลยจะให้เด็กๆ
อ๋อ
ฤดูหนาวก่อนนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
เด็กๆเจอหน้านี้หรือยัง
เจอไหนคะ
ครับ
หน้า57ค่ะนี่หน้านี้ลูก นี่นี่หน้านี้ลูกหน้านี้
มี
นี่หน้านี้ลูกค่ะ
ลูก เด็กๆดูในหนังสือนะคะในหนังสือรูปที่หนึ่งเป็นฤดูอะไรคะลูกนี่เขาทำอะไรอยู่คะรูปที่หนึ่งคืออะไรคะ
ดูฝ
อะไรฝน
น
ดูอะไร
ดูฝน
เป็นฤดู
ดูฝน
ฝนใช่ไหมคะ ด้านนี้ทำไมคะเป็นฤดูหิมะตกใช่ไหมคะประเทศไทยเราไม่มีใช่ไหมคะลูก ก็คือฤดูหนาวนั่นเองใช่ไหมคะลูก ส่วนรูปต่อไปอันนี้ฤดูอะไรคะ
ดูบอล
มีลมเย็นนะคะ เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ ส่วนรูปสุดท้ายเป็นฤดูอะไรคะลูก ฤดูอะไรคะ
ไปดูฤดูอะไร
ดูเรา
ฤดูร้อนนะคะเก่งมากทีนี้เขาให้เด็กๆนะคะระบายสีนะคะลงในช่องว่างใต้ภาพก็คือตรงนี้
ดูเรา
ช่องว่างใต้ภาพก็คือตรงนี้นะคะในสภาพอากาศที่เป็นฤดูหนาวคือไหนคะลูก1 2 3 4รูปไหนคะ รูปเท่าไหร่คะรูปที่1 2 3 4รูปไหนคะลูก
สอง
รูปที่สองเด็กระบายสีในช่องเลยนะคะลูก
ระบายสีในช่อง
ระบายสีในช่องรูปที่ สองนะคะ เขาบอกว่าให้ระบายแค่ ฤดูหนาวเพราะฉะนั้นระบายแค่รูปเดียวนะคะลูก ระบายแค่รูปเดียว
ประมาณ
เก่งมากเลยอ่ะ ทีนี้เด็กๆลองดูการแต่งกายของแต่ละฤดูนะคะลูกอ่ะรูปที่หนึ่งเด็กๆดูรูปที่หนึ่งค่ะ ฤดูฝน อุปกรณ์ที่เขาใช้มีอะไรบ้างคะเนี่ยในการกันเนี่ย มีอะไรคะลูก มีอะไรคะ มีร่มใช่ไหมคะลูกแล้วเด็กๆคนนี้เขาใส่อะไรเนี่ยเสื้อกันฝนใช่ไหมคะ
เจออะไรคะ
ไปเจอกันนะ
ฝน
เขาใส่รองเท้าอะไรคะเนี่ย ใส่รองเท้าอะไรคะ
พูด
ใส่รองเท้าบูทไม่ให้เท้าเราเปียกใช่ไหมคะลูกอ่ะเด็กๆดูรูปที่สองค่ะรูปที่สอง เป็นฤดูหนาวแล้วก็มีหิมะตกด้วยใช่ไหมคะลูก มีหิมะตกด้วยนะคะ อ่ะ เด็กๆดูสิคะว่าฤดูหนาวที่มีหิมะตกเนี่ยเขาใส่เสื้อผ้ายังไงคะลูก เขาใส่เสื้อผ้ายังไงคะ ใส่เสื้อผ้ามิดชิดหนามากๆเลยใช่ไหมคะ ใส่เสื้อผ้าหนาแขนยาวใส่รองเท้าหนา เลยใช่ไหมคะลูก อ่ะส่วนอันนี้ เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะหรือ ฤดูหนาวเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆอันนี้เด็กๆต้องระบายสีในช่องว่างด้วยนะคะลูกเพราะว่ามันก็เป็นฤดูหนาวเหมือนกันนะคะลูกอ่ะระบายสีในช่องว่างเลยค่ะ เราจะระบายสองรูปใช่ไหมคะเพราะเขามีสภาพอากาศที่หนาวเหมือนกันเลยใช่ไหมคะสองรูป นะคะลูก อ่ะ เด็กๆดูสิคะว่าเขาแต่งตัวยังไงคะลูก เขาใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกันเลยแล้วก็มีผ้าพันคอใส่เสื้อผ้าตัวหนาๆใช่ไหมคะ อ่ะ
ได้ นะ
ส่วนรูปที่สี่ รูปที่สี่ สภาพอากาศเป็นยังไงคะลูก ร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กคนนี้ทำไมคะร้อนจนเหงื่อออกเลยใช่ไหมคะ
ไป
เหงื่อออกเลยอ่ะแล้วการแต่งกายของเขาเป็นยังไงคะลูก แต่งกายยังไงคะ ใส่เสื้อกล้ามตัวบางๆนะคะ ไม่หนา เพราะว่าถ้าเด็กๆใส่เสื้อผ้าหนาเด็กๆก็จะเป็นลมเลยนะคะ ร้อนมากๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ เด็กๆเปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะลูก คืออะไร มีรูปอะไรคะเนี่ย รูปเสื้อผ้า ผ้าพันคอใช่ไหมคะ มี ถุงมือด้วย
รูปอะไรบ้างบอก
ดูทีละรูปกันนะคะ อันนี้รูปอะไรคะลูก รูปแรกรูปอะไรคะ
ถุงมือ
อะไรคะ
ดัง
หมวก
เสื้อกันหนาวใช่ไหมคะ
แรกรูปอะไรบอกดีดังๆเสื้อ
ลูกบัว
ที่สองรูปที่สองรูปอะไรคะ
เสื้ออะไร
ทำฝน
ลูก
หนาว
เสื้ออะไร ผ้าพันคอรูปที่สามรูปอะไรคะลูก รูปอะไรคะ ถุงมือนะคะ รูปที่สี่รูปอะไรคะ
เหมือนภาพไหน
หมวกไหมพรมนั่นเองที่ทำให้เราอุ่นใช่ไหมคะลูก คุณครูจะถามเด็กๆว่า เครื่องแต่งกายที่เด็กเห็นเนี่ยเป็นของเครื่องแต่งกายในฤดูไหนคะลูก
ไหนเรื่องนะฤดูไหนเครื่องแต่งกายฤดูไหนบอกกูดิ
ปูฝน
หน้า
หนาบอกครูดิ พูดดังๆสิ
ร้อนได้ไหมคะลูก
นะ ไม่ได้ค่ะ
ใส่ฤดูร้อนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
พูด ไม่ได้ค่ะ
นะคะ
ลมเลยใช่ไหมคะร้อนมากๆเลยอ่ะทีนี้ เก่งมากเลยค่ะลูก อ่ะทีนี้เขาให้เด็กๆนะคะลากเส้นโยงเส้นจับคู่เงานะคะ เด็กดูสิคะตัวแรกเสื้อเนี่ยเงาเขาอยู่ตรงไหน เงาเขาอยู่ตรงไหนคะ เงาเขาอยู่ลำดับที่1 2 3เด็กๆลากเลยค่ะลากเส้นจากเสื้อไปหาเงา ลากเลยนะคะลากให้ครบทุกอันเลย ใครเสร็จแล้วนะคะเอาให้คุณน้ำตาลกับเพื่อนๆดูด้วยนะคะ
คุณครูหนูติดแล้ว
เด็กๆทำกันเร็วมากเลยนะคะ ทีนี้ เด็กๆดูหน้าต่อไปเลยค่ะลูก
และต่อไป
หน้าต่อไปเลยหน้าต่อไป หน้านี้ เห็นไหมคะลูก เด็กๆเห็นไหมคะเพื่อนๆในห้องเห็นหน้านี้ไหมคะลูก
ครับ
ดูสิคะว่ามีภาพอะไรบ้างไหมเนี่ย เรามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ที่ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมในฤดูหนาว ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมในฤดูหนาวเด็กๆดูรูปที่หนึ่งค่ะ รูปที่หนึ่งอันนี้นะคะ รูปที่หนึ่งเด็กคนนี้เขาสวมใส่เสื้อผ้า เป็นยังไงคะบางใส่เสื้อกล้ามใส่กางเกงขาสั้น
ถูกไหมประมาณ
ลมพัด แรงมากเลยได้ไหมคะลูกปฏิบัติตนถูกต้องไหมคะ
เลย
ถูกไหมอันนี้ถูกไหม
ต้องไหม
บอกครูดิไม่ถูกครับ
ไม่ถูกอ่ะ
ถูกต้องนะคะเราต้องระบายไหมคะไม่ถูกต้อง
ไม่ถูก
ไม่ถูกต้องเราไม่ต้องระบายนะคะลูก เราไม่ต้องระบาย ต่อไปรูปที่สอง รูปที่สองเด็กคนนี้เขาแต่งกายยังไงคะใส่เสื้อกันหนาวไหมคะลูก ใส่กางเกงขายาวมีผ้าพันคอมีหมวกที่ทำให้ศีรษะเราอุ่นนะคะเด็กคนนี้ปฏิบัติถูกไหมคะลูก
ถูกไหมบอกครู
ถูกครับ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นรูปนี้เราต้องระบายไหมคะ
ระบายไหมเธอ
ระบายไหมลูก
ไป
ระบาย
ครับไป
อันนี้เด็กๆอย่าเพิ่งระบายดูรูปที่สามก่อนรูปที่สามเด็กคนนี้เวลาเขานอนหลับในช่วงอากาศหนาวเขาเปิดเครื่องปรับอากาศหรือว่าเปิดแอร์นั่นเองนะคะ ปฏิบัติเหมาะสมไหมคะลูก เหมาะสมไหมคะในอากาศหนาว
เหมาะสมครับ
เหมาะ
เหมาะสมครับ
สม
แล้วเขาก็เปิดแอร์เย็นๆเนี่ยแอร์แรงมากเลยแล้วก็ไปเป่าหน้าเขา เหมาะสมไหมคะลูก
ครู
ไม่
เหมาะ
ดัง
เหมาะสมใช่ไหมคะเพราะว่าอากาศหนาว
สม
ไม่เหมาะสม
แล้วเด็กๆไปเปิดแอร์อีกแล้วก็เปิดแรงด้วยเป่าหน้าเป็นยังไงคะไม่สบายเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรูปนี้เราก็ไม่ระบาย
ต้อง
ค่ะ
บาบาย ไหม
ไปตัวนี้อ่ะ
ๆเดี๋ยวดูฟัง
และแถมเขาทำไมคะ เขาไม่ห่ม ผ้าห่มด้วยใช่ไหมคะอันนี้เขาปฏิบัติเหมาะสมไหมลูก ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ
เหมาะสมไหมเปิด
เพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีภาพไหนคะลูก ภาพที่
ได้ที่
ที่ สอง
นะคะ ระบายสีภาพที่สองเลยค่ะ
เสื้อสีอะไรดี
แต่ว่าระบายภาพเดียว ระบายภาพนี้ภาพเดียวนะ เอามือกับแม่สือเอาไว้กันลูก เอามือที่เราเองหรือว่าตั้งมาสี ระบายเสื้อ อย่ารีบซื้อ
ลองเกง
เสื้อก่อน
หนูอยาก
เลือกไว้ว่าสีอะไร เปลี่ยนสีบ้างก็ได้นะลูกไม่ต้องไปบ้างเลย มืออย่ากดเป็นสีอะไร
เกงระบายเกง ระบายเกง
เพื่อนๆในไลฟ์นะคะใครเสร็จแล้วไหนชูให้เพื่อนในห้องกับคุณครูดูหน่อยค่ะลูก ให้เพื่อนๆในห้องกับคุณครูดูหน่อยค่ะ ใครเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกับคุณครูในห้องดูหน่อยนะคะลูก เก่งมากเลยค่ะโอเค เยี่ยมมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เสร็จหรือยังคะ ระบายให้หมดค่ะลูก
แต่แล้วใช่ไหมบอกสีอะไร
เด็กๆใครเสร็จแล้วปิดหนังสือเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปดื่มนมแล้วนะคะ ปิดหนังสือเลยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันในวิชาภาษาไทย 10:40 นะคะลูกเดี๋ยวครูพาเพื่อนๆไปดื่มนมก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะลูกบ๊ายบายค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
บาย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 
ค่ะ
บาย บาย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 